กองบิน 21 กองพลบินที่ 2 กองบัญชาการยุทธทางอากาศ เป็นกองบินรบทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีประวัติอันยาวนานในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้า และรักษาผลประโยชน์ของชาติ ธำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกราชของประเทศ กับทั้งภารกิจในการพิทักษ์เทิดทูนไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ปัจจุบันกองบิน 21 กองบัญชาการยุทธทางอากาศ ยังคงธำรงไว้ซึ่งภารกิจในการเป็นกองบินรบทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศ และปฏิบัติการใช้กำลังทางอากาศ โดยมีเครื่องบินขับไล่แบบ 18 F5E และ F5F นอกจากบทบาททางด้านยุทธการแล้ว กองบิน 21 ยังได้รับมอบหมายจากกองทัพอากาศ ให้ไปปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและใกล้เคียง ทั้งในยามปกติ และยามเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ อาทิ ไฟป่า ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์สึนามิ อุทกภัย โดยเฉพาะภัยแล้ง กองบิน 21 ก็จะเป็นฐานในการปฏิบัติการฝนหลวงของกองทัพอากาศ สนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ และนอกจากนั้นยังได้รับมอบหมายภารกิจในการเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบสนับสนุนโครงการข้าวกล้องแรกผลิยอดดอย 6 ของศูนย์ศิลปาชีพบ้านยางน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จนกระทั่งวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 กองทัพอากาศจึงได้ยกฐานะฐานบินอุบลราชธานีขึ้นเป็นกองบิน 21 โดยเป็นหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ จึงได้ถือเอาวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองบิน 21 เนื่องจากกองบิน 21 เป็นหน่วยบินที่มีที่ตั้งอยู่ใกล้เขตชายแดน ทางด้านตะวันออก มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งกองทัพอากาศได้เล็งเห็นความสำคัญในการดังกล่าว จึงได้บรรจุเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถสูงในการปฏิบัติการ ไว้ในฝูงบินในกองสังกัดกองบิน 21 เสมอมา เช่น เครื่องบินฝึกแบบ 8 T6 ซึ่งบรรจุเข้าประจำการตั้งแต่ครั้งจัดตั้งเป็นฝูงบินผสมที่ 22 เครื่องบินฝึกโจมตีแบบ 13 T28D ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงในขณะนั้น และในปีพุทธศักราช 2523 ได้บรรจุเครื่องบินโจมตีแบบ 6 A37B เข้าทดแทนเครื่องบินฝึกโจมตีแบบ 13 T28D กองบิน 21 ได้มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ และได้เข้าปฏิบัติการใช้กำลังทางอากาศ ร่วมกับกองกำลังภาคพื้นในหลายภารกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีพุทธศักราช 2527 ถึงปีพุทธศักราช 2528 ที่กองกำลังเวียดนามได้รุกล้ำอธิปไตยของไทย เข้าทางด้านประเทศสาธารณรัฐกัมพูชาประชาธิปไตย กองบิน 21 ได้ส่งกำลังทางอากาศเข้าร่วมปฏิบัติการในสมรภูมิ เช่น การปฏิบัติการรบที่บริเวณเนิน 424 พื้นที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ การปฏิบัติการรบที่ช่องอานม้าและช่องบก พื้นที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี การรบที่ช่องโอบก พื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งในการปฏิบัติการรบแต่ละครั้ง ได้รับผิดชอบต่อภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีทำให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกครั้ง และเราให้คำมั่นสัญญาว่าจะรับใช้ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนสืบต่อไป